สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองสีแล้วก็หวยเด็ดสองสีทุกท่านนะครับก็ห่างหายจากการทําคลิปไปนานเนาะสำหรับช่องหวยเด็ดสองสีนะก็ไม่มีเวลางจริงครับแต่ว่าช่องช่องอโจ้สองสีก็ลงเรื่อยๆนะแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับหวยหวยฮาหนอยแล้วก็หวยลาวไปเรื่อยเื่อยหวยฮานอยก็เข้าอยู่ทุกวันครับเข้าทุกวันคนในกลุ่มก็รวยทุกคน,นครับแต่ว่าส่วนช่องหวยเด็ดสองสีก็จะพยายามลงให้เรื่อยๆนะแต่ว่าวันนี้มีคอนเทนต์พิเศษนิดนึงนะครับคอนเทนต์พิเศษนิดนึงเพราะว่า ผมจะเอาช PPE, ENNIS, ุด PPE นะครับชุด PPE จำนวน75กรัม7จากรัมนะครับจำนวน100ชุดนะครับก็ตอนแรกจะรับบริจาคแค่แบบซ่อมแซมวัดแถวบ้านนอกนะครับรับไปบริจาคไปรับบริจาคมาก็เลยได้เป็นชุด PPE นี่นะครับก็10ชุดนะครับก็เป็นเงินหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อพวกกระติกน้ำร้อนแล้วก็น้ำอีกนะครับเพื่อรวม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 แล้วก็ไปบริจาคที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เราจะไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ เออจะไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ส่วนบรรยากาศการเดินทางแล้วก็การมอบอะไรยังไงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ฝากก like, ดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะสําหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับนี่ครับนะครับสําหรับวันนี้ต้องขอตัวเดินทางไปก่อนนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับไปถึงนู่นวันอาทิตย์ไปถึงเราเราไม่ได้พักนะถ้าถ้าเราไปพักที่ร้อยเอ็ดเราต้องกักตัว14วันแต่ว่าผมมอกชุดเสร็จปุ๊บผมขึ้นรถกลับเลยนะครับขับรถอยู่สามคนช่วยกันขับไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่ช่วยกันบริจาคมาเนาะโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะไปแล้วบ๊ายบาย My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much logic. นี่นะครับหลังจากที่เรามาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเราก็ซื้อการน้ําร้อนนะครับแบบนี้นะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับจํานวน5ชิ้นแล้วก็พวกมาม่านะครับแล้วก็พวกกาแฟสําเร็จรูปนะครับมาม่ากึ่งสําเร็จรูปแล้วก็พวกโอวัลตินนะครับแล้วก็แก้วนะครับเพื่อว่าเวลาใช้นะครับจะได้ใช้คนละแก้วไปนะครับก็เป็นสิ่งที่จําเป็นนะครับ ก็มาถึงร้อยเอ็ดประมาณนะเช้าเช้ามืดครับเช้ามืดแล้วครับแล้วก็รอร้อยห้างเปิดแล้วก็รอให้แมคโครเปิดนะครับแล้วก็ซื้อของนะครับเตรียมไปบริจาคนะครับนี่นะครับตอนนี้เราก็น่าจะถูงถุงกับกันนะครับถูงกับถูงกักบริเวณกักตัวถูงบักพลอยครับก็เลยถักพอยถูงบัก Oh, it's you, oh, yeah, boy. The one to show me now and forever. No you never be alone again. All day, oh, yeah, all all day. As long as you in my arms, boy. To worry tomorrow, now. Yeah. You're everything in my day. heart me know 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 my my song ครับก็ผมก็เป็นตัวแทนของสมาชิกในกลุ่มของของผมนะผมที่ได้ร่วมบริจาคมานะครับก็เรียกอะไรก็ช่วยกันเท่าที่ช่วยได้นะครับนายกก็เดี๋ยวนายกทางนี้เป็นเป็นน่าจะเป็นด่านหน้านะกับหมออันเนาะน่าจะเป็นด่านหน้าก็สู้ๆนะครับผมสู้ๆด่านหน้าก็ วันนี้ก็นะตามกําลังศรัทธาก็มาตรงนี้เนาะก็หวังว่าจะช่วยอะไรที่นี่ได้บ้างนะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับในนามชุมชนของพี่น้องทุกคนเราก็ขอขอบคุณน้องโจ้าทีมงานมากๆครับที่ที่มีส่วนช่วยเหลือพี่น้องที่ติดโควิดของเราก็จะช่วยมีอะไรก็ช่วยกันนะครับได้ครับใช่ครับผมครับโอเคครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการคอนเทนต์วันนี้นะครับคอนเทนต์การมาบริจาคสิ่งของนะครับก็ <And S 2> คอนเทนต์นี้จริงๆก็เริ่มมาเป็นอาทิตย์แล้วนะแล้วก็ เริ่มขับรถออกเดินทางจากกรุงเทพมาเพื่อจะมอบนี่กําลังเดินทางกลับนะครับนี่ครับแวะเข้าห้องน้ําทําธุระส่วนตัวนิดหน่อยแล้วก็กลับเลยนะครับเพราะว่าเอถ้าอยู่ต่อมันก็ต้องกักตัว14วันนะครับก็ไม่อยากให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะเรากลับกลับกลับบ้านเราดีกว่าเออกลับกรุงเทพกลับอะไรนะครับก็วันนี้สนุกมากครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับก็วันนี้นะครับวันที่15นะครับพรุ่งนี้วันหวยออกนี่ครับหวยไทยรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ ช่วงนี้ไม่ทาคลิปนะครับเอาเป็นสรุปตัวตรงๆไปเลยนะครับนี่ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะนี่ครับหวยวันหวยวันนี้นะครับวันที่16สิงหานี้นะครับทุกคนนะครับซื้อไว้เลยนะครับรวยแน่นอนรวยแน่นอนทุกคนในกลุ่มในกลุ่มผมก็ให้ไปแล้วรวยทุกคนแน่นอนนะครับนี่ครับซื้อติดไว้เลยนะครับบนล่างทุกคนรวยแน่นอนนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่พลาดการทําคลิปดีๆแบบนี้นะส่วนตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนีี้้ตอองบบกวว่าสสััดคร บ๊ายบายนะนี่ครับอย่าลืมซื้อนะรัฐบาลไทยครับอย่าลืมซื้อนะ can see it's now, it deep your eyes. No eyes. what Know my heart, you're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. You wanna show me now and forever?